นี่คือเมืองสีหนครนะครับพี่น้อง เมืองสีหนครวัดภูมันฟ้าครับ สวยสวยครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นคล้ายสวนหย่อมเนาะนี่ครับ มารอบนี้ก็ จัดตกแต่งใหม่แล้วครับ วัดภูมันฝานะครับพี่น้องนี่ครับ ด้านเทิงก็เป็นพระเจดีย์ครับ ด้านนี้ก็เป็นโขดหินครับ ซับเพิงเนาะ ยวส คืออะไรเนาะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ความหมายเนาะเป็นตัวย่อครับยวส ด้านนี้ก็เป็น ภาพแกะสลัก ลงบนหินครับพี่น้องนี่ครับป๊าดนี่ครับ นี่ครับ นี่คือหินนะครับ แต่ก็แกะได้อย่างสวยงามครับนี่ครับ ก็มีรูปองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ และก็มี รูปแบบขอมโบราณนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นเศียรเนาะ เป็นเศียรของพระครับ ว้าว แล้วแกะได้อย่างไร ครับพี่น้องนี่ครับ สุดยอดเนาะนี่ครับ นี่แกะลงบนหินนะครับ แบบนี้ต้องคนไทยเท่านั้นนะครับที่ทำได้ครับนี่ครับ อ๋อเพิ่นกะแกะคำว่า พุทธประวัติครับ สาธุสาธุครับพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆครับมองนี้กะหน้ามาเที่ยวชมเนาะ หน้ามหาถ่ายรูปครับ นี่ครับ ด้านเทิงก็เป็นเจดีย์ครับ หินทั้งนั้นครับ เพิ่นกะตกแต่งเป็นสวนหย่อมครับ สวยจริงๆครับ แต่เบานัด ชอบภาพแกะสลักนี้จริงๆครับ นี่ครับพี่น้องด้านนี้ครับ ฝีมือแบบนี้ต้องคนไทยเท่านั้นนะครับที่ทำได้ครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นแท่งหิน โอ้โหนี่ครับ แล้วทำได้อย่างไรเนาะพี่น้องนี่ครับ ว้าว แค่ตรงนี้ก็น่ามาเที่ยวชมแค่ตรงนี้ก็ถือว่า unseen นะพี่น้องนี่ครับ unseen สุดๆครับนี่ครับ ด้านนี้ก็ใช่ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นภาพแกะสลักครับนี่ครับ สวยสวยครับ ว้าว รูปทรงการแต่งกายเนาะ พวกสร้อยสังวาลพวกชฎา แบบขอมโบราณเนาะพี่น้องนี่ครับ รูปร่างแบบขอมโบราณนะครับนี่ครับ แต่ตรงกลางนี่ก็เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับพี่น้องนี่ครับ สุดยอดเนาะนี่ครับ แกะลงบนนี้ ด้านนี้เป็นอะไรเอ่ยด้านนี้ด้านนี้ไม่มีเนาะ แต่ด้านนี้ก็เป็นภาพแกะสลักครับ ว้าว ก็มี สีหน้าเนาะ เบื้องแล้วก็คล้ายพระพรหมครับ สีหน้าครับนี่ครับพี่น้อง ด้านเทิงก็เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ อยู่เหนือพระพรหมครับ สาธุสาธุครับ แค่มองนี้ก็กินขาดแล้วครับ เรื่องการก่อสร้าง เรื่องการแกะสลักของคนไทยครับ เชื้อสายขอมโบราณนี่ครับ ด้านนี้เป็นพระนอนด้านนี้ครับ ด้านนี้เป็นพระนอนนะครับด้านนี้ โอ้โห สุดยอดนะพี่น้องนี่ครับ หินล้วนๆครับแต่เพิ่นก็แกะได้เนาะ นี่ครับ เรื่องเล่าเกี่ยวกับพุทธประวัติครับ ด้านหน้าพุ้นก็เป็นหลวงปู่หินครับ เป็นปราสาทหลวงปู่หินมองนี้เฮาก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้นะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มาเนาะ ถ้า เอฟ ซี มาก็ขอเชิญครับ ขอเชิญมากราบไหว้ขอพรครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ปราสาทหลวงปู่หินครับ ต้นเสาก็สวยงามครับ มารอบนี้แกะสลักแล้วครับ เป็นรูปต่างๆนะครับนี่ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ารูปอะไรเนาะนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สวยสวยครับ ว้าว พี่น้องเอ้ยนี่ครับ มาเห็นแล้วก็เมื่อคำสีเว้านะครับนี่ครับ ซับเพิงนะครับ เป็นการแกะสลักที่สวยงามมากครับ วัดนี้คือวัดภูมันฟ้านะครับ วัดภูมันฟ้าเมืองศรีหนคร ตั้งอยู่ที่ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถ้า เอฟ ซี จะมาก็ ขอเชิญชวนนะครับขอเชิญเธอมาเที่ยวชมมาหาทำบุญเนาะ มาเบิ่งความอันซีนครับพี่น้องครับ อรหังพุทโธครับ หน้ามหาถ่ายรูปเนาะด้านนี้ก็เป็นพระครับ นี่ครับพี่น้อง นี้ไม่ใช่ปูนนะครับ เป็นพระแกะสลักบนหินนะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็ใช่ครับ ด้านนี้เป็นพระยืนครับ อ๋ออันนี้ อุ้มบาทเนาะ ปางอุ้มบาทครับด้านนี้ครับ ต่อไปขอพาพี่น้องไปส้มพระนอนเนาะ พระนอนที่สวยงามครับเพิ่นกะแกะลงบนหินครับ เป็นการแกะสลักลงบนหินใหญ่นะครับพระนอนครับ ก็ถือว่าอันซีนครับ แต่ด้านนี้เป็นสิมครับด้านนี้ เป็นทางเข้าสิมหรือว่าอุโบสถ แต่ด้านนี้คือพระนอนนะครับด้านตรงหน้านี่ครับ หินก้อนใหญ่มากครับ ว้าว สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่คือหินนะครับเป็นพระนอนเนาะนี่ครับพี่น้อง องค์ใหญ่มากครับนี่ครับ สาธุสาธุครับ ด้านนี้ก็เป็นพระครับด้านนี้ ว้าวนี่ครับ ต่อมาก็คล้ายพระพรหมครับมีสีหน้าครับนี่ครับ คล้ายพระพรหมครับ แค่ตรงนี้ก็กินขาดเนาะเรื่องการแกะสลักเรื่องการก่อสร้างของคนไทยเชื้อสายขอมโบราณครับ แบบนี้ข้างบ้านอึ้งแน่นอนครับแบบนี้ข้างบ้านทำไม่ได้แน่นอนครับนี่ครับ รูปร่างหน้าตาเครื่องแต่งกาย แบบขอมโบราณนะพี่น้องนี่ครับ ก็เป็นศิลปะแบบขอมโบราณนะครับ ใบหน้าก็เป็นสี่เหลี่ยมเนาะนี่ครับ แต่ก็แฝงไว้ด้วยมนต์ขลังครับ แบบขอมโบราณนะครับ ด้านนี้ก็ เป็นพระบาทครับด้านนี้เป็นฝ่าเท้าครับก็เป็นการแกะสลักครับพี่น้องนี่ครับ แต่ตรงนี้ก็คิดว่าแกะขึ้นใหม่ครับ เป็นสีขาวครับ ตรงนี้น่าจะแกะขึ้นใหม่ ถ้าแกะนานแล้วก็จะกลายเป็นสีดำแบบนี้ครับ โอ้โห บ่าวนัทคิดว่าถ้าข้างบ้านไม่เห็นเนาะ ดิ้นแน่นอนครับ นี่ครับพี่น้องครับ ใบหน้าเครื่องแต่งกาย เป็นแบบของโบราณเนาะนี่ครับ ว้าว สวยจริงๆนี่ครับ เป็นสวนหย่อมที่สวยงามมากครับ ด้านนี้ก็เป็นการแกะสลัก แต่ตอนนี้ก็กำลังแกะครับ ตอนนี้ก็แกะยังไม่แล้วเสร็จ ถ้ามารอบหน้าคิดว่าคงแกะเสร็จครับ ด้านพูนก็ใช่ครับพี่น้องครับเป็นโขดหินเนาะนี่ครับ ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญ เอฟ ซี เด้อ ขอเชิญเธอมาหาทำบุญเนาะ มาเที่ยวชมครับ มากราบไหว้ขอพร มาเบิ่งความใหญ่โตของเมืองสีหนครวัดภูมั่นฟ้าครับ โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีสาระมากมายเด้อคลิปนี้ก็ เพียงแค่ตั้งเจอผ้าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย มาเที่ยวชมภาพการแกะสลักนะครับ สวยสวยครับนี่ พระนอนองค์ใหญ่มากครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห คนไทยทำได้อย่างไรนะพี่น้องคนไทยเชื้อสายขอมโบราณนี่ครับนี่ครับ สุดทึ่งเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ